คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งทำไปได้บทสรุปของ 10 ล่างแล้วนะครับ 418 ลองนี่เลข 9 เลข 4 นี่เข้ามาตำแหน่งเป็นตัวหลักเรานะครับ เลข 4 นี่ 10 ล่าง ถ้าท่านที่ชื่นชอบเน้นๆตัวเดียวก็เลข 4 ครับ 3 ตัวก็ 418 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ ปักหลักตัวรองคือเลข 9 นะครับ ตามสูตรในเก่าเล่าใหม่ 2 สูตรเทียบชนกัน ก็ต้องไปดูคลิปครับ คลิปลงก่อนหน้านี้ คราวนี้เรามาดูหน่วยล่าง หน่วยล่างเรามี 2 สูตรเหมือนกันครับ เข้ามางวดที่ผ่านมาเทียบชนกันก็เข้ามาเหมือนกันนะ หน่วยล่างเนี่ย สูตรแรกเราคำนวณนะ สถิติ 10 งวดในวงเล็บเนี่ย 5 ดาวเลยนะ 10 งวด 5 ดาวเดี๋ยวให้ชม คำนวณได้เลข 247 สูตรที่2นี่คำนวณ11 งวดสูตรสถิติ 11 งวด 2 ดาวอยู่เรามา 2 งวด ได้เลข 560 เราจะเอา2ตัวเลขนี้มายำรวมกัน แล้วก็ไปเทียบชนกับวินกระทบชน100สูตร 305 4189 แต่เราจำเป็นต้องตัดทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ที่ตัดทิ้งเพราะว่าเลข 10 ล่างเราได้หลักปักหลักไปแล้วนะครับ โอเค เรามาดูหน่วยล่างสูตรนี้ก่อนสูตรแรก งวดที่ผ่านมา 1 กรกฎาคม ปักธงชัยหน่วยล่าง 4 ดาว 9 งวดติดนะครับ สถิติคำนวณได้ 803 ผลการออก 258 833 เข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างเข้า 10 หน่วยล่างเลย 2 ตัวล่างเลยนะเนี่ย แต่หลักปักหลักหน่วยล่างก็คือเลข 3 นั่นแหละ สวยงามนะสูตรนี้ 4 ดาวด้วย ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวก 3 2 3 คงที่ 6 บวก 9 15 เดินหน้า 3 เป็น 18 ได้เลข 8 8 บวก 2 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 3 ได้ 3 803 ออก 83 นี่ 3 เข้าหน่วยล่าง ก่อนหน้านั้นก็นี่ 914 นะตอนนั้น 3 ดาวเข้ามาปักหลักเข้าได้ขนาดนี้ก็สวยงามแล้วนะ ออก 6 4 4 เข้าหน่วยล่าง ก็เดินหน้าต่อเนื่องไปแล้วนะอาจารย์คำนวณให้เรียบร้อยแล้วลงคลิปไปช่วงแรกๆเลย เอามาดูกันหลักพันเลข 7 หลักร้อยเลข 2 รวมกันเลข 9 นี่ 5 ดาวนะ อยู่กับเรามา 5 งวดแล้วนะ ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ ปักหลักหน่วยล่างสูตรนี้ สถิติ 10 งวด 16 กรกฎาคม หลักพันเลข 7 หลักร้อยเลข 2 เป็นเลข 9 เดินหน้า 3 เป็น 12 และเลข 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 2 4 7 นะ 2 4 7 ก็เนี่ยก็247นี่แหละ คราวนี้อีกสูตรหนึ่งอาจารย์หาแผ่นไม่เจอรู้สึกแผ่นหายอาจารย์เดินทางเข้ากรุงเทพออกต่างจังหวัดบ่อยช่วงนี้นะมีงานก็เลยเอกสารมันก็เลยหลุดหายไปนะครับ ก็ขอประทานโทษด้วยนะแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าสูตรสถิติ11งวด2ดาว560อันนี้247คราวนี้มันไม่ชนกันเลยนะไม่ชนกันเลย อาจารย์เอาตัวไหนทีนี้ เอาตัวที่มันชนกันกับตัวนี้ บินกระทบชน100สูตรตัด2ทิ้ง2ไม่มี นั่นไม่มีในนี้ ตัด7ทิ้ง7ไม่มีในตัวนี้ แต่เสียดายจริงๆอ่ะมันมีเทียบชนวิ่งล่างอาจารย์กลัวมากเลยนะกลัวเลข7เนี่ยแต่อาจารย์จำเป็นต้องตัดทิ้งนะเลข7ถ้าจะเอา7เข้าก็เอา9ออกเท่านั้นเอง ก็ดูนะครับว่า7กับ9ตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไป เอาไม่เป็นไรต่อไปครับเอา5ไว้นะ4ไม่ไหม4มีแต่4ไปหลัก10ล่างแล้ว6ล่ะ6ไม่มีตัด6ทิ้ง เพราะฉะนั้นเหลือ0กับ5เป็นหลัก ตัวรองคือเลข3ตัวรองที่เลข3ใส่มาก็คือ3มันเป็นตัวอันดับหนึ่งเลยแต่มันไม่มีตัวไหน นะ ก็เลยอาจารย์ก็เลยมาใส่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ขออนุญาตเขียนนิดหนึ่ง แต่เพื่อนๆนะครับ05ตัวรองเลข3เอาละครับ05ตัวรองเลข3โดยหลักๆถ้าเราจับเป็นเซตตัวนี้อาจารย์ก็ชอบนี่แหละครับ4045 4045จริงๆถ้าเป็นปักหลักแล้วเราสบายมากเลยนะ40 45 43 10 15 13 80 85 83 90 95 93ปักหลักไม่ต้องกลับแค่นั้นเองครับ มันก็มีไม่กี่ชุดนี่ก็สรุปชุดล่างบ้างนะ ชุดล่างเมื่อเทียบชนกับบินกระทบชนร้อยสูตรแล้วแหละ แต่บางคนที่ชื่นชอบบินกระทบชนร้อยสูตรก็ต้องไปดูคลิปหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ไอ้นี่เป็นชุดปักหลักชุดย่อย ชุดใหญ่จริงๆเนี่ยเราต้องใช้บินกระทบชนร้อยสูตรตัวนี้ ไอ้เนี่ย7ตัวนี้มันเรียบเรียงใหม่ นะครับ ก็สรุปได้เท่านี้แหละครับพบกันใหม่คลิปหน้า ในหลักหน่วยล่างก็เรียบร้อยแล้วเนาะ05รอง3สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย